สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยโดยครูปออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ การประสมคำค่ะ นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ จากหนังสือเรียนภาษาไทยหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะดำเนินการสอนโดยนางสาวไพลินขับกล่อมหรือครูปอนั่นเองค่ะ ต่อจากนี้ไปเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ มีด้วยกันสามข้อนะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำ ข้อความและเรื่องสั้นๆได้ถูกต้อง ข้อสอง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำที่ประสมสระอำ สระไอ ไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอาได้ถูกต้อง นักเรียนมีมารยาทในการเขียนค่ะ ทีนี้เรามาดูการเรียนการสอนของเรากันในชั่วโมงนี้เลยค่ะเด็กๆ ในเรื่องของการประสมคำนะคะ ดูข้อแรกเลยค่ะ การประสมคำกับสระเอา คือการนำพยัญชนะกับสระเอามาผสมกัน โดยเขียนพยัญชนะอยู่ตรงกลางของสระเอา คำที่ผสมสระเอาไม่มีตัวสะกด เช่น นี่คือหน้าตาของสระเอานะคะ สระเอ ตามด้วยสระอา เป็นสระเอานะคะ อเอาเอา นะคะ พยัญชนะที่ผสมสระเอาก็คือรอเรือ รอเรือผสมกับสระเอา เราสะกดว่า รอ เอา เรา นะคะ สอเสือ ประสมกับสระเอา เราสะกดว่า สอ เอา เสา ต่อมา ข้อที่สองค่ะ การผสมคำกับสระไอ นะคะ สระไอไม้ม้วนนะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระไอมาผสมกัน โดยเขียนพยัญชนะสระไอ อยู่หน้าพยัญชนะคำที่ผสมสระไอ ไม่มีตัวสะกด เช่น นี่คือหน้าตาของสระไอไม้ม้วนนะคะ อไอไอ คำที่ประสมนะคะ พยัญชนะที่ประสมกับสระไอไม้ม้วนก็คือบอใบไม้ บอใบไม้ประสมกับสระไอ สะกดว่า บอ ไอ ใบ จอจานประสมกับสระไอ สะกดว่า จอ ไอ ใจ ทีนี้ ดูนะคะ ความแตกต่างของสระไอนะคะ คำที่ผสมกับสระไอไม้ม้วน มีอยู่ ยี่สิบ คำนะคะเด็กๆ มีอยู่แค่ ยี่สิบ คำเท่านั้นนะคะ คือคำว่า ใหญ่ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ใหม่ หอมอไอไหม ไม้เอกใหม่ ให้ หอไอไห ไม้โทให้ สะไพ้ สออะสะ พอไอไพ ไม้โทไพ สะไพ้ ใช่ ชอไอชัย ไม้เอกใช่ ไฟ ฝอไอไฝ ไม้เอกไฟ ใจ จอไอใจ ใส่ สอไอใส ไม้เอกใส่ หลงไหล หอลอโองอหลง หอลอไอไหล หลงไหล ใคร คอลอไอใคร ใคร่ คอรอไอใคร ไม้เอกใคร่ ใบ บอไอใบ ใส สอไอใส ใด ดอไอใด ใน นอไอใน ใช่ ชอไอชัย ไม้เอกใช่ ใต้ ตอไอไต ไม้โทใต้ ใบ้ บอไอใบ ไม้โทใบ้ ใย ยอไอใย ใกล้ กอรอไอไกล ไม้โทใกล้ และนี่คือคำที่ผสมกับสระไอไม้ม้วนนะคะ มีแค่ ยี่สิบ คำ เดี๋ยวครูจะมีเพลงเกี่ยวกับสระไอไม้ม้วนให้นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลย
ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Learn and Song ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อกี้นักเรียนได้ดูไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสระไอไม้ม้วน มีแค่ ยี่สิบ คำเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะนักเรียนในข้อที่สามค่ะ การผสมคำกับสระอำ คือการนำพยัญชนะกับสระอำมาผสมกัน โดยเขียนสระอำอยู่เหนือและอยู่หลังพยัญชนะ คำที่ผสมสระอำจะไม่มีตัวสะกด เช่น นี่คือหน้าตาของสระอำนะคะ มีกลมๆแล้วก็มีสระอานะคะ เราอ่านว่าออำอำนะคะ สระอำ พยัญชนะที่ผสมกับสระอำก็คือรอเรือ ผสมกับสระอำ สะกดว่า รอ อำ รำ พยัญชนะที่ผสมกับสระอำก็คือขอไข่ สะกดว่า ขอ อำ ขำ ต่อมา ข้อที่สี่ค่ะ การผสมคำกับสระไอ ไม้มลาย นะคะ คือการนำพยัญชนะกับสระไอมาผสมกัน โดยเขียนสระไออยู่หน้าพยัญชนะ คำที่ผสมกับสระไอส่วนใหญ่ไม่มีตัวสะกด เช่น นี่คือหน้าตาของสระไอไม้มลาย เห็นไหมคะ ต่างจากกับสระไอไม้ม้วนนะคะ เราก็อ่านเสียงเดียวกันค่ะ อ ไอ ไอ พยัญชนะที่ผสมกับสระไอก็คือวอแหวน วอแหวนผสมกับสระไอ สะกดว่า วอ ไอ ไว พยัญชนะที่ผสมกับสระไอก็คือปอปาผสมกับสระไอ สะกดว่า ปอ ไอ ไป ทีนี้เรามาฝึกอ่านสะกดคำกันดีกว่าค่ะ เกา กอไก่ตามด้วยสระเอา สะกดว่า กอ เอา เกา ใส สอเสือตามด้วยสระไอไม้ม้วน สะกดว่า สอ ไอ ใส ไว วอแหวนตามด้วยสระไอไม้มลาย สะกดว่า วอ ไอ ไว รำ รอเรือ ตามด้วยสระอำ สะกดว่า รอ อำ รำ และคำสุดท้ายค่ะ เดา ดอเด็กตามด้วยสระเอา สะกดว่า ดอ เอา เดา นะคะ อันนี้คือการฝึก การอ่านสะกดคำนะคะ ต่อมาค่ะ ลองมาฝึกอ่านเป็นคำกันบ้าง เมื่อตะกี้เราอ่านสะกดคำไปแล้ว เราลองมาฝึกอ่านเป็นคำโดยที่ไม่ต้องสะกดกันบ้างนะคะเด็กๆ ไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ สะใภ้ ขำขัน กำไร เอาใจ เต่าดำ ไข่ไก่ ใบไม้ ทำไม นะคะ และนี่คือการอ่านเป็นคำโดยที่นักเรียนไม่ต้องสะกดเป็นสะกดคำนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาฝึกอ่านเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ พ่อเลี้ยงไก่วัวและม้า พ่อดูแลเอาใจใส่ไก่วัวและม้าอย่างดี วัวตัวสีดำและขาว ม้า ตัวสีน้ำตาล ไก่สี ส้ม ดำ และเขียว นะคะ อันนี้คือการอ่านเป็นประโยคนะคะ เดี๋ยวเราอ่านกันอีกหนึ่งรอบนะคะ พ่อเลี้ยงไก่ วัว และม้า พ่อดูแลเอาใจใส่ไก่วัวและม้าอย่างดี วัวตัวสีดำและขาว ม้าตัวสีน้ำตาล ไก่สีส้มดำและเขียว นะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านเป็นประโยคนักเรียนจะต้องเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง และถึงจะทำให้ประโยคนั้นอ่านแล้วฟังเข้าใจและมีความหมายค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาภาษาไทยขึ้นมาค่ะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ภาระงานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำงานในหน้า ห้าสิบเก้า หกสิบ และ หกสิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้เราไปดูหน้า ห้าสิบเก้า กันก่อนเลยค่ะเด็กๆ ในหน้า ห้าสิบเก้า นี้นะคะ เขาให้นักเรียนประสมพยัญชนะกับสระ แล้วเขียนและอ่านสะกดคำ เขาจะให้ช่องพยัญชนะ ช่องสระ ช่องคำ และก็ช่องสะกดว่าให้กับนักเรียนมา ดูตัวอย่างนะคะ เช่น ให้พยัญชนะคือบอใบไม้ ตามด้วยสระไอไม้ม้วนนะคะ เราก็เอาพยัญชนะกับสระมาผสมกัน ก็จะได้เป็นคำว่า ใบ ใบ สะกดว่า บอไอ ใบ นะคะ ทีนี้มาดูข้อหนึ่งค่ะ กอไก่ประสมกับสระเอา เราได้คำว่า คำว่า เกา นะคะ เกา สะกดว่า กอ เอา เกา นะคะ ข้อสอง ดอเด็กนะคะ ผสมกับสระไอไม้ม้วน เราได้คำว่า ใด ใด สะกดว่า ดอ ไอ ใด ข้อสามค่ะ สอเสือประสมกับสระเอา เราได้คำว่า เสา สะกดว่า สอ เอา เสา ข้อที่สี่ ทอทหารประสมกับสระอำ เราได้คำว่าทำ ทำ สะกดว่า ทอ อำ ทำ ข้อที่ห้า ตอเต่าผสมกับสระไอ เราได้คำว่าไต คำว่าไต สะกดว่า ตอ ไอ ไต ข้อหก จอจานประสมกับสระไอไม้ม้วน เราได้คำว่า ใจ ใจ สะกดว่า จอ ไอ ใจ ข้อเจ็ด คอควายประสมกับสระอำ เราได้คำว่า คำ คำ สะกดว่า คอ อำ คำ และข้อสุดท้ายข้อแปดค่ะ ปอปาผสมกับสระไอไม้มลาย เราได้คำว่าไป ไปสะกดว่าปอไอไป และนี่คือการผสมพยัญชนะกับสระ แล้วเขียนเป็นคำและก็อ่านสะกดคำค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ งานในหน้าหกสิบ นะคะ ผสมคำจากภาพสระและวรรณยุกต์ที่กำหนด แล้วเขียนคำลงในช่องว่างด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดสองครั้ง นะคะ สองครั้ง อย่างเช่นข้อหนึ่งนะคะเขาให้ภาพมานะคะ ให้ภาพมาแล้วตามให้สระมา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น มองภาพแล้วคำนี้คือคืออะไรคะ คือคำว่า เอาใจ นะคะ ข้อที่สองคืออะไรคะ สระไอไม้มลาย แล้วก็ปอเอ่อตัวปลานะคะ แล้วก็มีสระไอไม้มลาย มีหอหีบ มีนอหนู คำนี้คือคำว่า ไปไหน นะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ สระไอไม้ม้วน แล้วก็มีรูปใบไม้นะคะ สระไอไม้มลาย แล้วก็มีตัวผึ้ง แล้วก็มีไม้เอก นะคะ คำนี้คือคำว่า ใบไผ่นะคะ ข้อที่ห้า สระไอไม้มลาย ตามด้วยกอไก่ แล้วก็ไม้เอกนะคะ แล้วตรงนี้คืออะไรคะ ไข่ แล้วก็สระอะ แล้วก็นอหนู ตัวหนู เห็นไหมคะ คำนี้คือคำว่า ไข่ไก่ขันนะคะ และภาพสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้ามีตัวผึ้ง มีสระอู ไม้โท นะคะ แล้วก็มีสระไอไม้ม้วน แล้วก็มีรูปเด็ก คำนี้คือคำว่า ผู้ใดนะคะ ให้นักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดสองครั้งนะคะ นะ เพิ่มอีกหนึ่งคำ อีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆ ต่อมาในหน้าหกสิบเอ็ดนะคะ ให้นักเรียนดูภาพนะคะ ดูภาพ แล้วก็วงกลมรอบพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดของคำที่ตรงกับภาพ แล้วก็เขียนตัวสะกดแล้วก็อ่านออกเสียงเป็นคำ มีภาพมาให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยหกภาพนะคะหกภาพ ภาพแรกคือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพแรกก็คือก้อนเมฆนะคะ เมฆ เมฆสะกดด้วยตัวอะไรคะเมฆ เมฆสะกดด้วยตัวอะไรคะ คอระฆังค่ะ เราก็เอาคอระฆังไปใส่ในช่องว่างนะคะ ก็จะเป็นมอเอคอเมฆนะคะ ข้อที่สองค่ะ เป็นรูปนกแต่ลูกศรชี้ไปที่ส่วนใดของนกคะ นั่นก็คือ ปีก ปีกสะกดด้วยตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวใดคะ นั่นก็คือ กอไก่ค่ะ เราก็เอากอไก่ไปใส่ในช่องว่าง ก็จะสะกดได้ว่าปออีกอ ปีกนะคะ ข้อที่สามค่ะ เป็นรูปอะไรคะ ลูกอ่างใช่ไหม อ่างสะกดด้วยตัวอะไรคะ อ่าง สะกดด้วยตัว งองูค่ะ เราก็เอางองูไปใส่ในช่องว่าง สะกดได้ว่า อ อางออาง ไม้เอก อ่าง นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ มีตัวเลขไทยนะคะ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่ เพราะฉะนั้นคำนี้จะต้องเป็นคำว่าเลข เลขสะกดด้วยตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวใดคะ ขอไข่ค่ะ เราก็เอาขอไข่มาใส่ในช่องว่าง ก็จะเป็นลอเอขอเลขนะคะ ข้อห้าค่ะ นักเรียนเห็นแล้วเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งชื่อว่า นกนะคะ นกสะกดด้วยตัวอะไรคะนก กอไก่ค่ะ เราก็เอากอไก่มาใส่ในช่องว่าง เราก็จะสะกดได้ว่านอโอกอ นก นะคะ ภาพสุดท้ายค่ะ นักเรียนเห็นภาพแล้ว เป็นสัตว์ชนิดใดคะ มีชื่อว่า ลิง ลิงสะกดด้วยตัวอะไรคะ งองูค่ะ เราก็เอางองูไปใส่ในช่องว่าง จะสะกดได้ว่า ลออิงอ ลิงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การบ้านสามหน้าไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเด็กๆนะคะ วิชาภาษาไทยในชั่วโมงนี้ก็จบแล้วจ้า แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูไปแล้ว สวัสดีค่ะ